ค่ะนับถอยหลังไปอีกไม่กี่วันนี้นะคะเรื่องของศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรก็จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 24 มีนาคมนี้แล้วนะคะเมื่อช่วงบ่าย 3 โมงที่ผ่านมาที่รัฐสภาวิป 3 ฝ่ายก็มีการประชุมพูดคุยแล้วก็ตกลงกันเรื่องของการเสนอยติแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะฝ่ายค้านยอมถอยแล้วนะคะยินดีที่จะยอมปรับคำในยติตัดชื่อทักษิณออกเพื่อแลกเวลาในการซักฟอก 30 ชั่วโมงนะคะโดยนายณัฐพงษ์เนี่ยอ้างว่าอยากจะให้อภิปรายการอภิปรายนั้นเดินหน้าโดยที่ไม่เสียหลักการค่ะ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคะหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาแถลงภายหลังการประชุมร่วมกับนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาว่ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนและเชื่อว่ามีความก้าวหน้าที่ดีในการเจรจาพูดคุยระหว่างกันส่วนกรอบการปรับยติก็ต้องมีการปรับคำตามที่ประธานสภายอมที่จะบรรจุยติเพียงแต่ว่าในรายละเอียดจะต้องมีการปรับคำอย่างไรซึ่งจะต้องมีการพูดคุยเจรจาเรื่องกรอบระยะเวลาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะต้องรอการประชุมวิป3ฝ่ายซึ่งจะมีการประชุมที่จะมีขึ้นนะคะในวันนี้นะคะก็คือหมายถึงว่ามีขึ้นไปแล้วเมื่อเวลา 16 นาฬิกาแต่ว่ากรอบเนี่ยชัดเจนที่มีการพูดคุยกันเรื่องของเวลาคืออย่างน้อยฝ่ายค้านเนี่ยควรจะได้รับไม่ต่ำกว่า 30 ชั่วโมง ส่วนว่าจะเป็นเวลาระยะเวลากี่วันเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้ข้อสรุปคือจะต้องรอดูรัฐบาลแล้วก็ครม.นะคะว่าจะใช้เวลาในการชี้แจงเท่าไหร่แต่ว่าจากการหารือเนี่ยก็มีการยืนยันตรงกันนะคะว่าเมื่อให้มีการปรับคำและให้การอภิปรายเดินหน้าได้ก็ต้องให้เวลาฝ่ายค้านอภิปรายเหมาะสมที่สุดเมื่อถามว่าหากมีการนำชื่อนายทักษิณออกประธานสภาจะไม่มีการเบรกอภิปรายที่จะพูดถึงบุคคลภายนอกหรือไม่นายณัฐพงศ์บอกว่าในที่ประชุมสภาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประธานสภาพูดชัดเจนว่าตราบใดที่สามารถบรรจุยติลงไปได้การอภิปรายทุกอย่างสมาชิกนั้นสามารถอภิปรายได้อยู่แล้วการพาดพิงถึงบุคคลภายนอกซึ่งทำได้แต่หากเกิดความเสียหายก็รับผิดชอบเองไม่เกี่ยวกับประธานเพราะประธานนั้นมีหน้าที่เพียงแค่ควบคุมความเป็นระเบียบเรียบร้อยในที่ประชุมเท่านั้น เมื่อถามว่าก่อนหารือกับประธานสภาวิปรัฐบาลได้มีการส่งสัญญาณอะไรบ้างในเรื่องการพาดพิงถึงบุคคลภายนอกว่ามีขอบเขตอย่างไรนายณัฐพงศ์บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องคุยกับวิป3ฝ่ายซึ่งในวันนี้จะได้ข้อสรุปว่าตกลงแล้วเราจะคุยกันในเรื่องของการปรับคำตามที่ประธานสภาบรรจุไปพร้อมๆกับเรื่องของเวลาเพราะได้บอกไปแล้วว่ายินดีที่จะยอมปรับคำในยติ ขณะเดียวกันนะคะฝ่ายรัฐบาลก็ต้องให้เวลาเราในการอภิปรายอย่างเต็มที่ขั้นต่ำจึงอยู่ที่ 30 ชั่วโมงซึ่งจากการพูดคุยกันกับประธานสภาท่านก็เห็นด้วยกับเราและเชื่อมั่นว่าเวลาที่ได้รับถ้าฝ่ายค้านทำหน้าที่ได้ดีก็เป็นภาพที่ดีกับฝ่ายค้านแต่ถ้าฝ่ายค้านเตรียมเนื้อหาไม่ดีก็อาจจะเป็นภาพที่ไม่ดีกับฝ่ายค้านซึ่งตนเชื่อว่าความเป็นผู้ใหญ่ของประธานสภาซึ่งเป็นผู้ที่คุยเรื่องของกรอบคำและก็กรอบระยะเวลาดังนั้นเมื่อเป็นดำริของประธานสภาเชื่อว่ารัฐบาลก็จะยอมรับแต่ตนพูดแทนไม่ได้ต้องรอการประชุมร่วมกับวิป3ฝ่ายก่อนเมื่อถามว่าการปรับคำเปลี่ยนจากคำว่านายทักษิณเป็นพ่อนายกหรือไม่ผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าเรื่องรายละเอียดคำเนี่ยตนให้รายละเอียดได้แค่ว่ามีการปรับคำแน่นอนเพื่อให้สามารถบรรจุญัตติได้แต่เกี่ยวข้องกับการเจรจาเรื่องกรอบระยะเวลาในการอภิปราย ดังนั้นนะคะจะเป็นคำอะไรก็ขอให้รอวันนี้ก็แล้วกันเพื่อให้วิป3ฝ่ายนั้นได้คุยพร้อมกันแล้วก็จะได้ให้คำตอบพร้อมกันในเรื่องของคำและก็กรอบระยะเวลาด้วยทั้งนี้ยืนยันด้วยว่าตั้งแต่มีการพูดคุยกันเนี่ยเราไม่ได้เสียหลักการอะไรเลยตอนประธานทำหนังสือคัดค้านมาก็บอกว่าปรับคำได้โดยที่สาระสำคัญยังคงอยู่และเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะคะประธานก็พูดในที่ประชุมและบันทึกว่าอภิปรายพาดพิงบุคคลภายนอกได้โดยที่พวกเราต้องรับผิดชอบเองเพราะฉะนั้นเมื่อประธานสภาพูดไว้ชัดผมเชื่อว่าคำพูดของประธานสภายอมผูกมัดกับรองประธานสภาทุกคนเป็นคำวินิจฉัยที่คนทำหน้าที่กำกับการประชุมต้องวางไว้เป็นหลักการเดียวกันและประธานสภาก็ยอมรับในหลักการของเราที่เราไม่เสียหลักการเพียงแค่ปรับคำเล็กน้อยพวกเราก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อเมื่อถามว่าเมื่อปรับคำแล้วเนื้อหาที่ฝ่ายค้านเตรียมไว้ซึ่งครอบคลุมบุคคลดังกล่าวถือว่าไม่ผิดแผนใช่หรือไม่นายณัฐวงศ์บอกว่าไม่ผิดแผนเพราะที่พูดคุยกันหลักๆก็คือให้ตัดชื่อบุคคลออกโดยเนื้อหาสาระอย่างอื่นนั้นไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงและการอภิปรายครั้งนี้พุ่งไปที่ตัวนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกเพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้งนั้นต้องมีการพาดพิงถึงคนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และครั้งนี้ในญัตติเราก็เขียนไว้ชัดเจนว่าอภิปรายนายกในแง่ที่ว่านายกยอมให้นายทักษิณชี้นำชักใหญ่อยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นการอภิปรายครั้งนี้ไม่ว่าอภิปรายพาดพิงใครก็ตามตามกรอบญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเราอภิปรายนางสาวแพทองธารเพียงผู้เดียวเมื่อถามว่ามั่นใจในการวางตัวเป็นกลางของประธานสภาหรือไม่ นายณัฐพงศ์บอกว่ามั่นใจมากขึ้นจึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องรอให้ใช้เวทีที่ประชุมสภาซึ่งมีการถ่ายทอดสดให้ประธานสภาพูดไว้มีบันทึกในที่ประชุมก่อนเชื่อว่าเวทีแบบนี้จะผูกมัดพวกเราทุกคนให้มีความรับผิดชอบต่อคำพูดของตนเองไม่ใช่มีอะไรก็ตกลงกันด้านหลังโดยที่ประชาชนไม่ได้รับรู้และหากผู้ที่ถูกพาดพิงต้องการใช้สิทธิที่จะชี้แจงหรือฟ้องร้องก็เป็นสิทธิที่ทำได้ตลอดเวลาแต่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะพาดพิงบุคคลใดก็ต้องมีข้อเท็จจริงคงไม่พาดพิงซีซัวซึ่งจะนำมาสู่การดำเนินคดีของพวกเราเองหากพวกเราพาดพิงคนที่ถูกพาดพิงก็สามารถฟ้องร้องได้และพวกเราก็มีข้อมูลที่จะไม่พาดพิงซีซัวจนนำมาสู่การฟ้องร้องขณะเดียวกันผมเชื่อว่านายทักษิณก็เป็นบุคคลสาธารณะหากต้องการจะชี้แจงต่อประชาชนสื่อมวลชนย่อมให้ความสนใจอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาชี้แจงในสภาก็ได้หรือหากท่านจะมาในสภาพวกผมก็ยินดีแต่ถ้าไม่มาก็สามารถใช้เวทีใดๆชี้แจงได้อยู่แล้วส่วนเหตุผลการเปลี่ยนคำก็เพื่อที่จะให้กระบวนการนั้นเดินหน้าต่อไปได้โดยที่ยังไม่เสียหลักการและประธานสภาก็ยอมรับว่าเราไม่เห็นด้วยกับการวินิจฉัยของท่านได้เพียงแต่เพื่อให้กระบวนการนั้นเดินหน้าไปได้เราจำเป็นต้องปรับคำค่ะ
ก่อนที่คุณเท้งณัฐพงศ์นะคะจะออกมาแถลงกับสื่อนะคะถึงความชัดเจนที่ยอมถอยเอาชื่อของนายทักษิณออกจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเขาก็มีการประชุมกันและในจังหวะนั้นเนี่ยนะคะคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาก็เป็นประธานนะคะในการดำเนินการประชุมด้วยปรากฏว่าการประชุมค่ะคุณเท้งณัฐพงศ์เนี่ยก็เลยถามนะคะคำถามนี้ขึ้นมาเลยเพื่อขอความชัดเจนนั่นเองแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันไปมาอันนี้เป็นบรรยากาศก่อนที่คุณเท้งเนี่ยจะออกมาอธิบายแล้วก็มาแถลงข่าวกับสื่อบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดุเดือดนะคะแต่คุณวันนอร์เนี่ยยังไงก็ยืนกรานหัวชนฝาว่าต้องถอนชื่อคุณทักษิณออกแล้วก็ทิ้งท้ายไว้คำหนึ่งค่ะคุณผู้ชมบอกว่าถ้าผมทำผิดยินดีให้ดำเนินการฟ้องมาตรา 157 ได้เลยไม่มีปัญหาเรียกว่าเหมือนเอาตัวเองเนี่ยออกมารับกระสุนแทนนะคะ ทีนี้ไปที่อีกคนหนึ่งค่ะในส่วนของสสพรรคประชาชนคุณลิซ่าภัคมลนะคะออกมาระบุว่าการตัดชื่อทักษิณออกเพื่อแลกซักฟอก2วันเนี่ยนะคะไม่เป็นความจริงเขาบอกอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวรอพรรคประชาชนจะมีการแถลงข่าววันที่ 14 มีนาคมนี้ค่ะ โดยวันนี้นะคะนางสาวภัคมลหนุนอนันต์ค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนออกมาโพสต์ข้อความนะคะผ่าน X โดยระบุว่าไม่เป็นความจริงพรรคประชาชนไม่ได้ขอวันอภิปรายเพียงแค่2วันแน่นอนและนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ก็ไม่ได้นัดเพื่อหารือเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้ วันนี้นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภา นัดประชุมวิปร่วม 3 ฝ่ายค่ะ เพื่อหารือเรื่องการประชุมรัฐสภา ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวพรรคประชาชนนะคะ จะว่าอย่างไรกันเดี๋ยววันศุกร์ที่ 14 มีนาคมนี้จะแถลงรายละเอียดให้ทราบต่อสื่ออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็คงจะได้ข้อสรุปนะคะว่าตกลงเนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไรเรียกแทนนายทักษิณนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็มีการประชุมกันอยู่ในช่วงเย็นวันนี้ด้วยนะคะ